เฮ้ยสองตัวไหมอ่ะ
จับตัว
หัวหัวหัว
งูจงอางนะครับก็ได้ถูกขนานนามว่าราชาแห่งงูนะครับเนื่องจากเป็นงูพิษที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวมากๆนะครับตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะก็จะมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับงูจงอางนะครับและมีเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยถามมาบ่อยๆก็คืองูจงอางเนี่ยมันอาศัยอยู่แบบเป็นคู่หรือเปล่านะครับเพราะจะมีความเชื่อเรื่องเล่านะครับว่าถ้าไปทำร้ายงูจงอางตัวหนึ่งอีกตัวจะตามมาแก้แค้นนะครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในการปฏิบัติงานนะครับของทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้นะครับก็ได้ไปเจองูจงอางแบบแพ็คคู่นะครับเพราะว่าได้รับการแจ้งเหตุมาว่าเข้าไปในสวนของชุมชนนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะฮะไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สองตัวครับ
มีตัวเล็กตัวนึง
มีตัวเล็กตัวหนึ่ง
มีตัวใหญ่ตัวนึง
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
โตโตโตกับเมีย
ตัวมัดแต่ว่าผมมันตาตัวตาขวดนั้นได้เลยจริงขวดพวกช่องดิดอะไรเลยถึงมันมันผสมพันธุ์อยู่สองตัวนึงวงเติบนี่เต็มนุ้นเลยนะบานตั้งขึ้นนะ
แล้วแล้วตอนไปเยียบไหมครับ
ไม่กับผมมันหันมันผมผมเกรถมันกว้างกว้างนุ้นมันเนี่ยถึงผมเกขึ้นกวนมาถึงลงกวนมันเบรกมาอยู่แล้วนะถึงมันหันมาจกจกรถตั้งปกมันเนี่ยผมก็ยกท้าอีกทางหนึ่งเลย แต่ผมก็เสี้ยวเสี้ยวลมมานะผมลงกวนไปเก่งหันมาเลยถึงมันกันลงมาในฮุกอันในลาวที่กอกล้วยดีมันอยู่ในลาวนะว่ะ
กินข้าวใช่ไหม
เข้าเข้าเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตัวใหญ่ ไประวังนะหัวไม่รู้อยู่ใต้นั้นนั่นนะ หัวกี่ตัว
สองตัวไหมอ่ะ มันผสมพันธุ์กันไหมอ่ะ
เฮ้ยสองตัว
สองตัวสองตัว นี่หัวหน้าหัวนี่นี่หัวอยู่ในอันนี้
สองตัวนี้นี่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 
หัวตัวแต่เล็ก ตัวเมียไหม
หัวตัวเมียเดี๋ยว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  ไปไป ลูกกับลูก เป็นสองปลาที่มันนอนกอดกัน
ออกก่อนเอาตัวนั้นนะ
อ่าเอาตัวไหนออกก่อนเอาตัวนั้นถ้าได้เดียวตัวเล็กก่อนตัวเล็กมันจะเพรียว
นั่นๆตัวเล็ก
ตัวเล็กจะเพรียวมาก ผมดึงตัวเล็กก่อนนะ
โอเคโอเค
ตัวเล็กมันจะเพรียวกว่าเรา
หวงไหมตัวผู้หวงไหม ผู้หวงไหม หวงหวงหวง
ตัวเมียจับตัวเมียได้แล้วครับเดี๋ยวเราเราตัวตัวผู้เราตัวผู้ ตัวเมียแล้ว
รอรอรอ
ไม่งกเตรียมใบตัดหญ้ากำลังออกไป
รอไปรอไป
อ่ะดึงห้าง เกี่ยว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 ห้างเกี่ยวห้างดู
มาไป ไม่ไม่ถึง รอไปอีกรอไปอีก ได้
ไหลมาดึงห้างมาดึงห้างไหลมา
นี่ได้แล้วนะครับบิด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 
ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับมีเคสเร่งด่วนพอดีมีคนโดนใบตัดหญ้า เคสเร่งด่วนมากเคสเร่งด่วนมาก มีคนโดนใบตัดหญ้าต้องนำส่งโรงพยาบาล
หมูก็ต้องจับ
งูก็ต้องจับ
คนก็ต้องไปส่ง โอเค วางลงวางลง
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยงูจงอางจะอาศัยแบบสันโดษนะครับคือไม่ได้อยู่กันเป็นคู่แต่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์คือช่วงต้นปีเนี่ยตัวเมียจะทำการปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าฟีโรโมนนะครับให้ลอยไปในอากาศ นะครับพอตัวผู้บริเวณนั้นเนี่ยนะครับใช้ลิ้นนะครับสัมผัสฟีโรโมนตัวนี้ได้เนี่ยก็จะรู้ว่ามีตัวเมียที่พร้อมผสมพันธุ์อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นและมันก็จะหลุดหน้าเข้าไปดังนั้นเหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปนี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแค่ช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้นครับก็คือตัวผู้เนี่ยจะตามมาหาตัวเมียแล้วก็อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากผสมพันธุ์เสร็จหรือว่าตัวเมียเนี่ยหมดฟีโรโมนแล้วนะครับเขาก็จะมีการแยกย้ายต่างคนต่างอยู่นะครับตัวผู้ก็ออกไปหากินปกติตัวเมียนะครับก็อาจจะไปหากินเพื่อ สร้างความสมบูรณ์ให้ร่างกายในการสร้างความพร้อมในการวางไข่นั่นเองครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของที่มาของความเชื่อคือความเชื่อหลายความเชื่อเนี่ยมันมีจากเหตุบังเอิญนะครับแต่ว่าองค์ความรู้ของคนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะอธิบายอีกแบบนะครับดังนั้นเนี่ยผมนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะไม่มีการไปลบหลู่หรือดูหมิ่นความเชื่อนี้แต่อย่างไร นะครับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็หาดูยากแต่ในตอนหน้านะครับ ต้องบอกว่าระทึกเลยแล้วก็สนับสนุนทฤษฎีงูจงอางตามอาฆาตได้อย่างดีเลยจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามชมตอนหน้าครับ ล่าสุดนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็มีปัญหาเรื่องของน้ำไหลหลากนะครับแล้วก็พัดเจ้างูเหลือมขนาดใหญ่มามันก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นตลิ่งนะครับงูสามารถว่ายน้ำได้นะครับแต่ถ้าเป็นงูบกแล้วเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ที่แห้งนะครับในการนอนหรือพักผ่อนนั่นเองครับ ซึ่งปัญหานี้ก็สร้างความวิตกกังวลให้ชาวพิษณุโลกเป็นอย่างมากนะครับล่าสุดนะครับทีมอสรพิษวิทยาจังหวัดพิษณุโลกก็ได้มีการเปิดรับสมัครนะครับการฝึกอบรมนะครับการจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องงูเบื้องต้นนะครับถ้าเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าท่านใดนะครับหน่วยงานใดในจังหวัดพิษณุโลกมีความสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ในเพจอสรพิษวิทยาภาคเหนือนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เท่านั้นครับ